สวัสดีนะครับ วันนี้ก็มาไลฟ์กันในตอนบ่ายๆนะครับ พอดีเมื่อเช้าผมติดงานนิดนึงนะครับ ก็ Civic เอฟ เค นะครับ ช่วงนี้ก็ ขอให้หยุดเรื่องกางเต็นท์กันไปก่อนนะฮะ ช่วงนี้เป็นกระแสกันน่าดูก็ ผมก็ไม่รู้เขาดึงเข้าไปก็งงๆครับ ไม่ค่อยเข้าใจเท่าไหร่เรื่องเต็นท์นะฮะ แต่ว่าถ้าเรื่องรถยังพอเข้าใจกันอยู่นะครับ เดี๋ยวคันนี้เป็น Civic เอฟ เค ที่ใส่สตรัทปรับเกลียวมา แล้วเกิดปัญหาเรื่องเสียงนะครับ ก็ไม่ได้เป็นที่ตัวสินค้าหรอกครับ มันเป็นเรื่องของการติดตั้ง setup นะฮะ ซึ่งพอดีมีรุ่นพี่ผมเนี่ยแนะนำกันต่อๆกันมานะครับ ช่วงล่างเนี่ยบางทีมันก็ต้องใช้เวลาในการหานะครับ เมื่อเช้าเนี่ยช่างบีไป test แล้ว เจอ หายไหม ไป ไปช่างบีไปกับผม นะฮะ ก็ปกติก็จะอยู่กันใน Mazda เนอะวันนี้ก็มาอยู่ใน Civic นะครับ ดูสิ คันนี้ใส่ ใส่สตัดตัวแพงด้วยอะ ไม่พูดชื่อยี่ห้อแต่ไม่ไม่เกี่ยวนะครับ ปัญหาไม่ได้เกี่ยวจากยี่ห้อนะฮะ เป็นในเรื่องของการติดตั้งนะครับ อ่ะ วิ่งมาสามหมื่นกว่าโลเท่านั้น ไป ลองดูมีเบรกมือไหม ตึ๊บตึ๊บ อ่ะโอเค กางกระจกก่อน
เดี๋ยวนะครับ
พร้อมไหมยังช่างกี้
อ่ะไปเลย
อ่าไปดูได้ครับเขาจะอยู่ เขาจะอยู่ที่จุดสองนะฮะไปหาช่างกี้ได้ <laughs>
ค่อยๆหยอด
อ่าโอเคอ่ะถือก็ได้กี้ถือก็ได้ถ่ายได้ป่ะ อ่านคอมเมนต์ได้ โอเค
วันนี้ช่างหล่อจัง
ยังยังแหม
ตรงได้ไหมพี่
ไปดูครับสตัดตัวนี้ มูลค่าประมาณห้าหมื่นบาทลูกค้าไปใส่แล้วจะเป็นยังไง เดี๋ยวให้เขารอก่อนนะเดี๋ยวเดี๋ยวเสร็จแล้วค่อยว่ากันให้เขาจอดตรงนี้ ปกติอย่างนี้เบรกดังไหม
ดังครับพี่
อันนี้เงียบเลยฮะ
ตอนนี้ยังตอนนี้ยังไม่ได้ยินเสียง
อ่าโอเคนะครับ อุ้ยรถไม่เดิมมั้งนี่กดคันเร่งทำไมมันไปเลยเนี่ย
แคปมาแล้ว
อ่าไม่เดิม ไม่ต้องเบรกแรงใช่ไหม
เนี่ยเดี๋ยวพี่เข้าซ้าย
อ่าเข้าซ้าย
เข้าซ้าย แล้วก็เดินหน้าถอยหลังแตะเบรกอะครับเดินหน้าถอยหลัง
อ่าโอเคเดี๋ยวลองเลยสะพานไปหน่อย
จับมือได้
อ่าเบรก ถอย ไม่มี ไม่มีแล้วนะ
ไม่มี
ไม่มี ไม่มี
ไม่มี
ไม่มีไม่มีเดี๋ยวไปเข้าซอย ซอยที่มีลูกระนาดลองวิ่งอีกอันหนึ่ง นะครับ ก็ Civic เอฟ เค ก็เป็นอีกหนึ่งรุ่นนะ เอฟ ซี เอฟ เค ใส่ช็อคอัพตัวเดียวกันรู้สึกว่าตัวนี้ ก็ถ้าไม่ใส่สตาร์ทปรับเกลียวตัวมอนโรก็มีนะ รู้สึกมอนโรก็ทำแล้วนะครับเผื่อใครที่ไม่ชอบ feeling ของ ช่วงล่างเดิมที่มันอาจจะนุ่มไปหน่อยหรือเปล่า ตัวนี้ช่วงล่างที่ผมเคยขับมาเนี่ยถ้าใครจำได้ผมเคยพูดถึงเมื่อตอนครั้งที่ไปเชียงใหม่ ก็ได้ไปเช่าเป็นตัว เอฟ ซี หนึ่งจุดแปด แล้วก็ไปลองขับดูก็ ก็รู้สึกเหมือนกันว่า handling ของพวงมาลัยค่อนข้างจะไวนะครับแต่ก็ไว้ใจได้นะ คือมันออกแนวนุ่มย้วยแต่ มันก็อยู่ในระดับหนึ่งถ้าเกิดคุณใช้ความเร็วไม่เกิน หนึ่งร้อยสามสิบ หนึ่งร้อยสี่สิบเนี่ยได้อยู่แล้วนะครับ อ่าตรงนี้เขาตั้งไว้เนี่ยมันผมว่าอันนี้เป็นนิสัยของพวงมาลัยเขา ที่เจ้าของรถบอกว่ามันค่อนข้างจะไวอาจจะต้องไปพึ่งร้านตั้งศูนย์นะครับลองปรับเซตเรื่องของ เอ่อศูนย์ล้อมุมโท นะครับว่ามันจะ ช่วยได้ขนาดไหนละกันเพราะว่าบางครั้งการตั้งสเปคของมุมโทเนี่ย หลายๆที่เขาจะอิงจากสเปคคอมพิวเตอร์ซึ่ง บางทีมันก็ต้องปรับกับปัญหาเนอะอันนี้กึกไม่เป็นไรบางทีเมื่อกี้ล้อมันเพิ่งลอยมันยังไม่เข้า นะเดี๋ยวลองนี้ ไม่มีเลยนะ
อืม
เบรกทีนึง
ไม่มี
ถอยเลยไม่มีรถ มีไหม เสียงเมื่อกี้ใช่ป่ะเหมือนไม่ใช่นะ
อืม
เหมือนข้างขวาแทนข้างซ้ายไม่มีแล้วนะ
ข้างขวา อยู่ข้างขวาข้างซ้ายไม่มีแล้ว
เนอะ อืม อันนี้น่าจะเป็นเบรกว่ะ
มีเบรกก็มีส่วนอยู่
เนอะ เดี๋ยวลองดูเพราะว่าทำไมถึงพูดถึงเรื่องเบรกต้องบอกก่อนปั๊ม แซด สิบแปด หรือ สิบแปด แซด นะฮะผม ไม่ค่อยได้จำเท่าไหร่น่าจะเป็น แซด สิบแปด ที่เขาเรียกกัน หลายๆท่านใส่มา เป็นปั๊มมือสอง ทีนี้ปั๊มมือสองเนี่ย เออเราเคยเจอแล้วกันว่า ฐานหรือช่วงฝักของตัว ผ้าเบรก มันมี ระยะห่างค่อนข้างเยอะ
สึกหรอ
มันสึกหรอเออจะเรียกว่าสึกหรอก็ได้อย่างช่างบีพูดว่า ก็ไม่รู้ว่าของมันมาไม่ดีหรือมันใช้แล้วมันสึก นะครับ แต่ว่าพอใส่ผ้าเบรกเข้าไปแล้วเนี่ยมันเกิดระยะฟรีได้
ให้ตัวได้เยอะ
พอมันฟรีปุ๊บเนี่ยเวลาเราเดินหน้าก็จะมีเวลาแตะเบรกจะดังกึกหนึ่งเวลาถอยหลังก็จะดังอีกกึกหนึ่งตอนที่รถหยุดแต่ถ้าถอยแล้วถอยยาวๆจะไม่ดัง
อ่ะ
แต่ถ้าเดินหน้ายาวๆก็จะดังทีเดียวเหมือนกันแล้วก็หยุดไป นะครับแต่นี่ก็ไม่มีนะ แต่ของเดิมเนี่ยคือเดินหน้าทุกครั้งก็ดังเลยใช่ป่ะ
ฝั่งซ้ายเนี่ยกกกักกกกัก
ก๊อกก๊อกก๊อก ถ้าถามผม อย่างเงี้ยไม่ใช่ปัญหานะ เนี่ย แล้วถ้าถอยหลังเบรกแล้วดังเออนิดนึงแล้วเดินหน้ามาใหม่จะต้องดังกึ่งหนึ่ง เนี่ยทีหนึ่งแล้วเดินอีกทีนะ ไม่มีแล้ว
ไม่มีแล้วใช่
เนี่ย เนี่ยอย่างเงี้ยไม่มีแล้วเนี่ยผมเดินไปเรื่อยๆไม่มีครับแต่ถ้าถอยหลังเมื่อไหร่มาหนึ่งเสียงเลย นี่อีกทีหนึ่งถอยอีกทีหนึ่งไม่มี ต้องไม่มีอ่ะเห็นนะไม่มี เนี่ย แปลว่าอะไรเมื่อเนี่ยอ่ะสมมติตอนนี้เป็นจานเบรกผ้าเบรกอยู่ตรงนี้ ตอนเราเดินหน้าพอเราเบรกปุ๊บผ้ามันก็กระดิกไปข้างนี้ถ้าเดินหน้าย้ำอีกมันก็ไม่ไปแล้วเพราะมันสุด นะครับ
ใช่
นะแต่พอถอยหลังพอเบรกผ้าถอยหลังกึกครั้งแรกพอกึกอีกทีก็ไม่มีแล้วนี่แหละ อันนี้แหละคือ สิ่งที่ผมกำลังอธิบายเพราะอะไรผ้าเนี่ยมันจะอยู่ในลักษณะของครึ่งวงกลมแล้วกันหรือเสี้ยวพระจันทร์ ระยะตรงเนี้ยมันก็จะเหมือนมันมีแป้นรองรับอยู่มันอาจจะสึกไปหรือเกิดจากการเบรกแรงๆมันเป็นไปได้หมดนะครับหรืออาจจะเกิดจากการใช้งานของลูกค้าเองเป็นไปได้ทุกอย่าง เพราะฉะนั้นตรงเนี้ย ด้วยความที่มันอยู่กับรถที่สมรรถนะค่อนข้างสูงแล้วเวลาใช้ความเร็วกันหนักๆหน่วงๆเวลาเบรกมันต้องเบรกแรงอยู่แล้วล่ะ มันก็จะมีการสึกหรอตรงนี้เกิดขึ้นนะครับ
ใช่
แต่ว่าปัญหาเดิมไม่มีแล้ว น่าจะจบแล้ว
เบรกอีทอีทก็ไม่มีแล้ว อีทอีทตอนเบรก หาย
นะ สำหรับผมอันนี้ถ้าเป็นผมอะผมว่าเฉยๆแล้วอันเนี้ยถือว่าจบแล้วไม่มี นะครับก็ฝากไว้แหละในเรื่องของ การ setting ช่วงล่างสตรัทปรับเกลียว ผมเคยบอกเสมอนะครับว่า ของถูกของแพงก็เรื่องหนึ่งคุณภาพสินค้าก็อีกเรื่องหนึ่งการติดตั้ง setup สำคัญมากก็เป็นอีกหนึ่งข้อเหมือนกันคุณจะใส่ของแพงก็ได้คุณจะใส่ของถูกก็ได้ ถ้าเกิดคุณใส่ของแพงแต่คุณเซ็ตมาไม่ดีของแพงก็อาจจะเหมือนของถูก นะครับของที่ถูกถ้าเซ็ตดีอาจจะพอใจกับการใช้งานเป็นไปได้หมด ซึ่ง ที่ร้าน ลูกค้าเนี่ยท่านเนี้ยด้วยความที่มีคนให้เครดิตต้องพูดกันอย่างนี้แนะนำมาตอนแรกเขาก็งงเหมือนกันเฮ้ย ดูแต่ว่าร้าน วี ไนน์ Race Shop เป็นเพจทำมาด้านี่พี่อะไรอย่างเงี้ยเขาจะทำ Honda เหรอ พี่เขาก็บอกเอาเองเข้าไปเถอะอะไรอย่างนี้นะครับวันนี้ก็พิสูจน์ให้ดูแล้วว่า เราก็ทำตาม step ทุกอย่างที่ ความเป็นช่างควรจะทำผมพูดอย่างนี้ดีกว่าเพื่อไล่แล้วก็เช็คให้ลูกค้าซึ่งงานแบบเนี้ย ถ้าเอาตรงๆบางที่เขาก็ไม่แก้นะ
ใช่
เพราะว่ามันใช้เวลานะครับเจ้าของรถเนี่ย
<coughs> มันค่อนข้างใช้เวลา
ติดตั้งสตัดมากับร้านที่เขาซื้อเนี่ยแหละตัวแทนจำหน่ายเนี่ยแหละแล้วก็ แก้ไขไป สองสามรอบแล้วนะครับอาการออกมาแต่ละครั้งไม่เหมือนกันด้วย
ใช่ ไม่เหมือนกัน
แล้วมันก็ไม่จบสุดท้ายเขาก็ท้อแล้วว่า เบื่อละเอ้ยมันไปแก้ยังไงก็ไม่หายนะครับเพราะอะไรบางทีเนี่ยมันเป็นเรื่องง่ายๆมันเป็นเรื่องที่ มันเกิดการผิดพลาดในการประกอบนะครับหรือช่างเนี่ยอาจจะทำกันหลายคนต้องพูดกันอย่างนี้แล้วก็ มั่นใจว่าอีกคนนึงขันแล้วทำแล้วอะไรอย่างเงี้ยแล้วมันประกอบไปมันไม่เข้าที่ครับแค่นั้นเอง นะเราก็แก้ให้แล้วก็เราก็ต้องใช้อย่างที่บอกเรื่องเบรกก็เป็นอีกปัญหาหนึ่ง นะครับอันนี้คือช่างบีเขา คือเราตรวจเช็คเนี่ย เราไม่ได้ฟังแค่ในสิ่งที่ลูกค้าพูดว่าอะไรเสีย แต่เราตรวจในลักษณะของความเป็น คนที่ทดสอบอะเราก็บอกหมดเลยว่าเราเจออะไรมันอาจจะเจอมากกว่าที่ลูกค้าบอกด้วยซ้ำ
ใช่ครับ
นะครับเราก็แจ้งตามไปเลยว่าโอเคมีตรงนี้นี้ลูกค้ามีความต้องการจะแก้ไขในเลเวลไหนหรือว่าเอาหมดเลย หรือว่าตรงนี้เป็นปัญหาบางเพราะบางคนเนี่ย ได้ยินไม่เหมือนกัน คำว่าได้ยินไม่เหมือนกันคือบางคนบอกเสียงอันเนี้ยสำหรับเขาเขาคิดว่ามันปกติ บางคนเนี่ยเสียงอย่างเงี้ยทางนั้นที่มันปกติคิดว่าผิดปกติ
อืม
มีหมดเลยนะทุกวันนี้เรา เราต้องอธิบายลูกค้า แล้วก็ต้อง ต้อง ใช้เหตุผลน่ะเราก็ต้องคุยกันว่าจริงๆปัญหาของลูกค้าคืออะไร ไม่อย่างนั้นนะ ก็จะซ่อมไปแล้วเสียเงินแล้วก็ไม่จบ
ใช่
นะครับอันนี้สำคัญมาก นี่น่าจะจบแล้วล่ะไม่มีแล้วเนี่ย
ตอนวิ่งเนี่ยวิ่งได้ยินเสียงเลยกุ๊ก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 
อืมเหมือนมันเขย่าตลอดเวลา
ใช่ใช่
นะครับ รถลูกค้าเนี่ยทำไว้ซะดีครับรถช่างยังไม่เสร็จกันเลยครับ <laughs> อันนี้เป็นเรื่องจริง นะไม่มีเวลาหา
ไม่มีเวลาทำรถช่าง
นะครับ ใช้กันอย่างเดียวฮะ เนี่ยกดไปเลยครับโห แรงอ่ะพอละร้อยยี่เอาเบรกค่อยๆเติมนะ โอ้โห สมราคา
สมราคา
ทั้งกี้เป็นไงช่างมันของหล่นไม่เป็นไร มีคอมเมนต์อ่านได้เลยนะ
ไม่มีอะยัง
ไม่มีเขาบอกไม่ได้ยินเสียงไมค์เปล่า
ไม่มีครับ
นะฮะ ก็โอเคนะ
โอเคครับถ้าวิ่งเนี่ยเมื่อกี้มีเสียงแล้ว
ที่มันพวงมาลัยไวก็มาจากตัวนี้หรือเปล่า มันกระดิกนะมุมล้อมันจะหนีนะ
มันมันมันให้ตัวได้
เออ
มันให้ตัวได้
ลองโยกเบาๆ เฮ้ยแน่นอยู่
ใช่
อืมได้ได้ได้ อืมเฮ้ยเบรกเขาดูดแต่ก็ไม่ได้หัวทิ่มไปเลยนะจังหวะแรกอ่ะ
ใช่ โอเคเลยอะตั้งแต่ลองรถมารถลูกค้า
อืม
ที่เข้ามาให้เรา test ตั้งแต่ลองมาที่ทำเบรกมานะ
อืม
คันเนี้ย เบรก
balance ดี
โอเคเลย
อืมเท่าไหร่นะเมื่อกี้ช่างบีเขาบอก
แสนกว่าบาทครับ
แสนกว่าบาทครับชุดนี้
ชุดนี้ลูกค้าบอกแสน
<coughs> ก็สมคำล่ำลือ <coughs> สมราคาสมราคาแสนกว่าบาท
สมราคาเขา
อืม ก็ทดสอบไว้ feeling ของช่วงล่างราคาครึ่งแสน
เนี่ยหายไม่ ถ้างั้นตรงแถวๆเนี้ยได้ยินเลย ปุ๊บปุ๊บ
อืม
เบา
ก็น่าจะจบแล้วอย่างนี้ส่งงานได้ นะครับในเรื่องของเบรกก็ ค่อยว่ากันผมว่าอันนี้ ไม่ซีเรียสเนอะมันเบาอ่ะ
ๆมันเบาอ่ะ
เออแล้วก็แก้ไม่รู้จะแก้ยังไงเหมือนกัน
ถ้าแก้ มันเป็นเทคนิคของร้านเราแล้วกัน
เออรอผ้าใหม่ดีกว่าเดี๋ยวค่อยทำดีกว่า
ใช่ครับ
เพราะว่าผ้านี้เมื่อกี้ก็เช็คไปก็ มีผ้าร้าวไปนิดนึงเนอะ
ใช่ครับมีผ้าร้าวแล้ว
อ่า ทำไปก็เท่านั้นแหละใช้ไปก่อนดีกว่าไม่อันตรายหรอกไม่ต้องกลัว
ใช่ครับ
นะครับไม่มีผลกับสมรรถนะ นะครับคงไม่มีถึงขั้น เอ่อถอยหลังเบรก <coughs> ตึ้งทีนึงแล้วก็ซัดเดินหน้า ปึ้งแล้วก็เบรกเดินหน้าถอยหลังเบรกอะไรเงี้ยคงไม่ได้เล่น step นั้นมั้งนะ ถ้า step นั้นก็อาจจะมีผลนะครับ
ใช่
ก็เรียบร้อยส่งงานได้นะครับ เป็นเรื่องของการปรับเซตนะครับอันนี้ฝากไว้ปัญหาแค่นั้นเองนะครับแล้วก็ เดี๋ยว จะมี Toyota Majesty อีกหนึ่งคันเหมือนกันอันนี้ก็ตัวสตาร์ทปรับเกลียวที่ใส่ไปมันเจอปัญหาว่ารั่วซึมอันนี้ผมพูดเลยเพราะว่าเป็นเรื่องปกติมีโอกาสเกิดขึ้นได้เรากำลังจะบอกว่าอะไรเคลมให้ดูแลให้รับผิดชอบให้ลูกค้าสบายใจได้นะครับของทุกอย่างที่เป็น mass production เคยบอกไปแล้ว มันมีโอกาสเกิดปัญหาได้หมดสิ่งสำคัญคือคุณซื้อที่ไหนต่างหากแล้วเขา ดูแลให้คุณได้หรือเปล่าเขารับผิดชอบจริงหรือเปล่า นะครับตอนซื้ออาจจะบอกว่าโอ้ย ถูกกว่าด้วย รับประกันรับผิดชอบให้แต่พอเอาเข้าจริงๆ เคลมแล้วก็อิดออดอะไรอย่างเงี้ยนะฮะอันนี้เป็นสิ่งหนึ่งแล้วกันที่เราให้ความสำคัญกับตรงนี้คุณเสียสตางค์กับเรา นะครับ ผมพูดเสมอ วี ไนน์ Race Shop ไม่ได้ถูกที่สุดแต่เราดูแลให้คุณเต็มที่แน่นอนนะครับถ้าเกิดบางครั้งเราเห็นคนอื่นขายถูกนะเรายังคิดในใจเลยเขาขายได้ยังไง แล้วเขาจะ service ไหวเหรอ
ใช่ครับ
เพราะในความเป็นจริงการ service ทุกอย่างเป็นต้นทุนหมดนะครับนะฮะอันนี้ก็ฝากไว้แล้วกันสำหรับลูกค้าประจำก็น่าจะรู้ดีว่าสไตล์ที่ร้านเป็นยังไงก็เรียบร้อยกับ Civic FK คันนี้นะครับเรา จบงานกันได้ไม่ใช่เฉพาะ Mazda Honda เราก็ทำได้นะฮะก็ฝากกันไว้เท่านี้นะครับแล้วเดี๋ยวไปเจอกับช่างกี้ที่จุดกลางเต็นท์นะฮะช่างกี้เขารออยู่นะครับบ๊ายบายครับสวัสดีครับ กดหยุดไหมวะ